อรุณสวัสดิ์ครับทุกคนเช้านี้ผมกำลังเดินทางไปที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ หลายคนอาจจะไม่ทราบว่าผมขายป๊อปคอร์นด้วยนะครับ เป็นพ่อค้าป๊อปคอร์น เขาสั่งป๊อปคอร์นมานะครับ เดี๋ยววันนี้เราไปส่งป๊อปคอร์นกัน แต่ว่าพอเราไปถึงที่อยุธยาแล้วเนี่ยก็อาจจะถือโอกาสแวะไปเที่ยว ด้วยเลยนะครับ ช่วงเช้านี้ก็ไปส่งของเขาก่อน แล้วก็เดี๋ยวพาไปเที่ยวที่อยุธยานะครับ ไปดูซิว่ามี อะไรน่าเที่ยวบ้างในตอนนี้นะครับ ฤดูหนาวด้วย ไปปลายหรือกลางกลางธันวา ตอนนี้เนี่ยบรรยากาศเป็นอย่างไร วัดไชยวัฒนารามไม่ลืมที่จะไปนะครับ เดี๋ยวผมจะไปที่วัดชัยด้วย แล้วก็ จะแวะไป กินราเมง เขาเรียกว่าราเมงข้อสอบอีก ที่หนึ่งของจังหวัดพระนครศรีอยุธยา เดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าเป็นยังไงกันบ้างครับ
เดี๋ยวค่ะ
สวัสดีครับ บิ๊กนะครับ
ครับ
บิ๊ก
อ๋อพี่บิ๊ก
ครับ
น้องดาวอยู่ตึกสี่เดี๋ยวไม่เกินห้านาทีน้องดาวไปไปไปตึกสามเออพี่บิ๊กคะ
คะ
พี่บิ๊กไปฝากไว้ที่ป้อมได้ไหมเดี๋ยวพี่บิ๊กส่งเลขบัญชีบัญชีมาพร้อมกับยอดเงินเดี๋ยวดาวโอนให้เลยเพราะน้องดาวอยู่ตึกสี่
อ๋อ ให้พี่เอาไปให้ที่ตึกสี่ไหม
ไม่เป็นไรค่ะน้องดาวอะทำงานอยู่ที่ตึกสามพี่ฝากไว้ที่ป้อมแล้วก็แจ้งว่าของน้องดาวเดี๋ยวดาวมา
ได้เลยได้เลย
แล้วพี่บิ๊กก็ส่งเลขที่บัญชีมานะบรรดาวนะจ๊ะเพราะว่าอยากเป็นลูกค้า วี ไอ พี ของพี่จะรีบโอน
<laughs> โอเค โอเค ขอบคุณนะคะ
ค่ะยินดีค่ะ
แล้วก็ได้ของแล้วอย่าลืมเอ่อถ่ายรูปส่งให้พี่บิ๊กหน่อยนะ
ถ่ายรูปตอนกินหรือว่าตอนแบบว่า
ได้หมดเลย ได้หมดเลย
อ๋อได้หลายท่านะโอเค
<laughs> โอโอโอเค ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
โทรแจ้งลูกค้าป๊อปคอร์นแล้วครับทุกคน ผมอยู่ที่บางปะอินนะครับ แล้วก็ลูกค้าเนี่ยเขาอยู่ที่นิคมอุตสาหกรรมบางปะอิน จริงแล้วก็เคยทำงานอยู่ที่นี่นะครับ ในนิคมอุตสาหกรรมเหมือนกันนะครับ แล้วก็ออกไปประมาณสักสิบปีละสิบ สิบปีแล้วครับ นี่ก็เหมือนได้กลับมาบ้านหลังที่สองอีกครั้งหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราจะเอาป๊อปคอร์นนะครับ ไปฝากไว้ที่ป้อมรปภ.แล้วก็แจ้งว่า ลูกค้าของเรานะครับ ฝากไว้ที่นี่นะครับ เดี๋ยวไปดูกันครับ นิคมอุตสาหกรรมบางปะอิน เมื่อก่อนเขาจะมีป้ายด้านหน้านี้นะ แต่หลังจากน้ำท่วมปีห้าสี่ก็ ป้ายหายไปแล้ว ยกเป็น barrier กั้นน้ำแทน ถึงแล้วนิคมอุตสาหกรรมบางปะอิน ส่งป๊อปคอร์นกันทุกคน เออสองอันเลย
โอเคโทรบอกพี่ดาวด้วยเด้อ
โทรบอกแล้ว
โอเคจ้า
แกบอกให้ฝากไว้
ได้ค่ะได้
ถ่ายหน่อยนะ ขอบคุณค่าระวังหล่นครับ
จ้า จ้า
ส่งเรียบร้อยทุกคน ลูกค้าน่ารัก เดี๋ยวไปเที่ยวกันครับ มาอยุธยาแล้วก็ถือโอกาสแวะเที่ยวไปเลยแล้วกันนะครับหนึ่งวันเต็มๆวันนี้ไปครับ เพื่อนๆครับตอนเช้าเนี่ยเราตั้งใจว่าจะไปกินราเมงข้อสอบ ชื่อชูอินเซนราเมงข้อสอบ เป็นราเมงข้อสอบเจ้าแรกในอยุธยาด้วยนะครับ แต่ปรากฏว่าไปตรวจสอบแล้ว เขาหยุดวันจันทร์ครับทุกคน วันนี้ผมก็เลยเหมือนจะอดไปหน่อยนะ เดี๋ยวไม่เป็นไร เดี๋ยววันหลังเราค่อยมาใหม่ เอ่องั้นเราจะไปกินอะไรดี ไปกินก๋วยเตี๋ยวแล้วกันนะครับ อีกเจ้าหนึ่งเป็นก๋วยเตี๋ยวป้าพร นี่ก๋วยเตี๋ยวป้าพรโบราณด้วยนะครับ สูตรโบราณในอยุธยา เดี๋ยวไปกินกันก่อนนะครับ แล้วค่อยไปเที่ยวที่วัดไชยวัฒนารามครับ ไปครับ ถึงแล้วก๋วยเตี๋ยวป้าพร ก๋วยเตี๋ยวสูตรโบราณ เดี๋ยวลงไปกันครับอือหือสั่งแล้วนั่งได้เลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะสั่งที่โต๊ะค่ะ
โอเค ป้าพรก๋วยเตี๋ยวหมูโบราณอยุธยา เอ่อ เมนูของแกนะครับ ประมาณ สามสิบสี่สิบ บาท ก๋วยเตี๋ยวหมูโบราณ เป็นจืด เป็นยำ เป็นแห้ง ก็เมนูเสริมก็จะเป็นพวกทอดมันปลากาย ลูกชิ้นปลากาย ลูกจิ้ม ลูกชิ้นหมูทอด หมูสะเต๊ะ เป็นต้นนะครับ แล้วก็ของหวานตบท้ายเนี่ยเดี๋ยวค่อยมาดูกันอีกทีนะครับ มีลอดช่องเผือก ข้าวเหนียวดำ ข้าวตอก ก็เครื่องดื่มก็จะมีพวกโอเลี้ยง น้ำอัญชัน น้ำมะพร้าว โซดา กระเจี๊ยบ กาแฟโบราณ เออ เดี๋ยวเอากาแฟโบราณดีกว่า ต้มยำ ใช่ไหม ปึ๊บ เอาแบบ อ๋อ เส้นนี่แน่ เลือกเส้น เส้นก็จะเป็นบะหมี่เหลือง บะหมี่เหลือง ทอดมันปลากาย นี่ต้องเอา ทอดมันปลากาย เปิบเขาให้ แล้วก็อะไรคะ สั่งเลยครับ ปึ๊บ นี่ ไปแล้ว ได้มาแล้วครับทุกคน เป็น
โต๊ะเดียโต๊ะไหนเนี่ยทอดมัน
ก๋วยเตี๋ยวต้มยำบะหมี่ หมูแดงเขาว่าเด็ดมากเลยนะครับเนี่ย โอ้โห แล้วก็อีกอันหนึ่งจะเป็นทอดมัน นี่เป็นหมูแดงแบบนี้เลยนะ หมูแดงของแก แกบอกว่ามันจะนุ่ม แล้วก็ตะกี้แกป้อนเลยนะ ใส่ปากเลย มันหวานหวานหน่อยนะ แล้วก็มีไอ้นี่เป็นลูกชิ้นปลา แล้วก็ลูกชิ้นหมู นี่เป็นเต้าหู้ยัดไส้ แล้วก็ปลา ลูกชิ้นปลา เส้นก็จะดูแบบ อันนี้หน่อยนะ
อุ้ยน่ากินจังบะหมี่แห้ง
เดี๋ยวลองชิมกันดู ขอชิมน้ำก่อน อืม อืม สมความล่ำลือ เดี๋ยวขอกิน หมู หมูแดงของแกก่อนนะ หมูแดง อืม นุ่มเลยทุกคน เดี๋ยวนะ ผมขอลองอีกที
ยุ่งกับไม่ยุ่ง
อือหือ อร่อยเลยทุกคน หมูนี่นุ่มเลย ก๋วยเตี๋ยวก็จะออกเปรี้ยวนิดนึงของมะนาวใช่ไหม ตักกันได้ดีและเข้ากันได้ดีมากเลย เดี๋ยวมาดูเส้นกันครับ อืม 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 อร่อย อืม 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 ทอดมันนะ อือเหนียวหนึบเต็มปากเต็มคำ จริงๆชอบกินกับอาจารย์แต่ผมไม่ค่อยชอบอาจารย์เท่าไหร่
น้ำจิ้มมันแปลก
ชอบอันนี้ กินเปล่าๆก็อร่อยนะทุกคน อืม อันนี้เป็นที่คุณแม่ คุณแม่พร เป็นคน และคอมเมนต์ให้ผมชิมนะครับ เส้นแกบอกว่าใช้เส้นแบบคล้ายๆเส้นจันทร์อะเป็นเส้นก๋วยเตี๋ยวแบบเส้นจันทร์อะแต่เป็นก๋วยเตี๋ยวแห้ง แล้วก็แกปรุงมาให้พิเศษ เดี๋ยวลองดูนะครับ อือหือ คือชามมันไม่ไม่มากเกินไป บางคนเขาก็อยากกินแบบหลายๆอย่างไง ดูครับทุกคนไป อือหือ อืม เฮ้ย ต้องสั่งเลยก๋วยเตี๋ยวแห้ง เส้นเส้นเล็ก มะนาวเด่นเลย แต่ก็มีความหวานของหมู หมูแดงที่แกทำนี่นะ อือหือ อืม หมูแดง อือหือ อืม อันนี้อร่อย แล้วคนที่ชอบก๋วยเตี๋ยวเส้นแบบ น้อยๆหน่อยไม่ต้องเยอะนะ ก๋วยเตี๋ยวเนี้ยอร่อย ชอบมะนาวเปรี้ยวๆแล้วก็จัดกับหมูของแกที่เป็นหมูหวานอร่อยอร่อยมากเลย ส่วนนี้ก็อร่อยครับหมดไปแล้วเนี่ยดู หมดไปแล้วครับ เรียบร้อยครับทุกคนทานก๋วยเตี๋ยวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็อร่อยสมคำล่ำลือครับป้าพรก๋วยเตี๋ยวโบราณอยุธยา สูตรโบราณจริงๆครับใส่น้ำตาลปี๊บด้วย เดี๋ยวเราจะไปต่อกันที่วัดไชยวัฒนารามครับ
เทศบาล
สองคนครับ
เทศบาลอยุธยา
เข้าไปดิเข้าไปเดินเล่นไปดูอเจ้าทั้งหลาย
อยู่นี่ก็ได้เหมือน
บัตรเข้าชมอุทยานประวัติศาสตร์จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับที่วัดไชยวัฒนารามสิบบาทครับคนไทย เสร็จแล้วครับทุกคนเดินเล่นที่วัดไชยวัฒนารามเรียบร้อยแล้วนะครับ วันนี้วันจันทร์นะครับแต่ว่า นักท่องเที่ยวเนี่ยก็ ยังคงมา เที่ยวนะครับแล้วก็ บริการให้เช่าชุดแต่งไทยแล้วก็ถ่ายรูปใน วัดไชยวัฒนารามก็ยังได้รับความนิยมอยู่นะครับ ภายในวัดก็ยังมีส่วนหนึ่งนะครับที่ยังต้องบูรณะ กันอยู่นะครับแต่ก็ยัง มีมุมสวยๆให้ถ่ายรูปกันอยู่อีกเยอะเลย เพราะฉะนั้นใครว่างๆนะครับมาวันธรรมดานี่ผมคิดว่าดีกว่านะครับ นักท่องเที่ยวก็ไม่ได้มากเหมือนกับวันหยุด ที่เป็นวันเสาร์หรือวันศุกร์เสาร์อาทิตย์อย่างนี้เป็นต้น เดี๋ยวเรากำลังจะเดินทางไปที่คาเฟ่ Moso yodia เป็นคาเฟ่สไตล์ญี่ปุ่นนะครับบรรยากาศเขาบอกว่า น่ารักนะครับเดี๋ยวไปดูนะครับพาไปดูว่า มีมุมถ่ายรูปสวยๆยังไงบ้าง เขาใช้คูปองแทนเงินสด แปดสิบ บาทนะครับ ไม่ใช่ค่าเข้า เออ คูปองหนึ่งใบต่อหนึ่งแก้ว ส่วนต่างจ่ายเพิ่ม ใช้แลกซื้อเครื่องดื่มและขนมที่เคาน์เตอร์เท่านั้น อ๋อ และนี่คือเมนูของเขานะ เยอะแยะไปหมดเลยเนี่ย นี่เป็นจุดซื้อคูปอง
สวัสดีค่ะ
โอ้เขามีเช่าชุดด้วยนะเป็นชุดกิโมโนชุดนักเรียนด้วย
ค่ะ
ติดต่อได้ที่นี่เหรอคะ
ใช่ค่ะสนใจติดต่อตรงนี้อยู่ฝั่งนี้นะคะแล้วก็
มีตู้กดน้ำแบบญี่ปุ่นเลยนะ เออ มันกดได้จริงหรือเปล่าวะเนี่ย ตุ๊กตาดารุมะ เข้ามาในคาเฟ่แล้วครับ ผมสั่งเป็นกาแฟร้อนนะครับ เป็นอเมริกาโน่ร้อน แล้วก็ได้เค้กมาก้อน เมื่อกี้ตอนเข้ามานะครับ เราก็เสียค่าเข้าคนละ แปดสิบ บาท ซึ่ง แปดสิบ บาทนี้จะเป็น ticket สำหรับแลก ซื้อเครื่องดื่มภายในคาเฟ่ของ Moso yodia เนี่ยนะครับ แล้วก็เมื่อสักครู่นี้ผมพาไป เดินรอบๆมาแล้ว เป็นยังไงกันบ้างนะครับ บรรยากาศก็ร่มรื่นนะครับ เขาบอกว่าคำว่าโมโซ ภาษาญี่ปุ่นแปลว่าไม้ไผ่ คำว่าโยเดียก็คือชื่อเรียกอโยธยาหรืออยุธยาในอดีตนั่นเองนะครับ ถ้าใครอยากจะมาก็ตามรอยตรงนี้ได้เลยนะครับ ส่วน ตอนนี้เดี๋ยวผมจะใช้เวลาอยู่ที่นี่สักพักหนึ่งนะครับ แล้วก็จะเดินทางกลับแล้ว เพราะฉะนั้นลากันตรงนี้เลยนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า ใครชอบคลิปแบบนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ไว้กับ เพจ Facebook แล้วก็ YouTube เอาไว้ด้วยนะครับ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ